โหอ่ะเธอใส่ถุงหมวกให้หน่อยให้ไอ้นั่นใส่ก็ได้ ใส่เป็นเปล่า
นี่วันนี้ลูกค้าได้หมวกนะคะบิวโมล่าหนึ่งใบลายจ้าบมาก
ใช่เบบี้ทักโชว์นิ้วก้อย
เบบี้ฟัก เบบี้ฟัก หนึ่งใบ
ไป
นี่ให้น้องเลย
ไปให้เขาถือครับ
แล้วก็เดี๋ยวชิด
ไป เลยครับครับ
นี่จ้า เดี๋ยวชิดโซนนี้ค่ะ อันนี้
คิดเลยเธอนี่โซนของผมนะครับ
อันนี้ แล้วก็อันนี้เท่าไหร่
นี่80 บาท
อันนี้ชิ้นละ80ชิ้นละ80อันเนี้ย อันนี้เหมือนของใหม่เลยอะของใหม่แต่
อันนี้เหรอ เอาใหม่65ครับ อันนี้ชิ้นละ80เลย
305 บาทค่ะ
300ถ้วนก็ได้ครับ
300ถ้วน
ป่า
อันนี้ก็ใส่แยกกันใช่ไหมคะพี่ แต่รวมไปก็ได้ค่ะใส่รวมได้300
ครับ
เอ้ยมาถือเอาของ
ถือของระวังลืมนะระวังลืมนะครับ
อันนี้เอาไปไว้รถเอง
เห็นหน้า
เอาไปไว้รถก่อน
งานเปลือกนะครับไปลูกค้ามานะครับวันนี้
เดี๋ยว
ไอเว็บไอมีสีแดงดำไหม
เว็บชุดสีอะครับ
แดงวะ
เออแดงดำเราอะ
แดงแดงดิพี่ไม่ใช่แดงดำ
แดง
อันนี้มันสีส้มอะครับ
อันนี้มันส้มใช่ไหมเว็บไอ
ส้มดำ
ใช่มันจะไม่มีอะดิ
อ๋อมารับของ
มันจะ แดงดำน่าจะไม่มีแต่ดำอะตอนเนี้ย
แดงล้วนก็ไม่มี
ใช่ แดงล้วนไม่มีมีดำมีส้ม
ดำไปเปลี่ยนมาละ เออ
ใช่
รอเขาเดี๋ยวเขาเพื่อเขาสั่งผมมา
แน่
<laughs> ได้